นาอขอเซิร์นและเดี๋ยวให้เฟิร์นเลือกคำถามเนาะและคำถามของ M U L 07ในปัจจุบันสังคมเฮาได้เกิดมี ปัญหาบันทอนจีใจให้แกผู้ที่ร้างผลงานเซ็นดารานักแสดงนางงามหรือแม้กระทั่งบุคคลทั่วไปโดยการเยียดหรือบูลลี่บอว่าจะเป็นผู้พังหน้าตาการกระทำในต่อหน,น้าและโลกโซเชียลมีเดียน้องเองจะมีวิธีลดพรหรือให้กำลังใจต่อกับปัญหานี้แนวใด Today, there are lot of people who get and are a bully by other in social media what would you suggest helping reduce this problem สําหรับน้องแล้วน้องคิดว่าสิ่งที่เข้าเทียมกันสําคัญที่สุดการบุญลี่กันมันเป็นสิ่งที่เฮียวหายและบ่ดีเฮาควรจะใจดีต่อกันและเมตตาต่อกันเพราะทุกคนบ่ฮู้เลยว่าการบุญลี่นี้สามารถนําไปสู่ความกดดันหรือการ่าตัวตายได้ so for me i am a pro equality uh, because There is have shown that women and uh, LGBTQ in the community increase um, the good things in the society and just be kind to each other and everything is start from yourself first. Thank you.